ไหนครับลองด่าผมเลยก็ได้ครับจะได้ละลายพฤติกรรมฮะ
โอ้โหด่าคุณ
อ่าถ้ายังคืออย่างนี้ผมคิดว่าคุณอาจจะยังไม่โกรธก็ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมจะกระตุ้นความโกรธให้คุณเองนะฮะ
หนูเลิกกันเลย <laughs> หนูว่าแล้วหนูเลิก
มึงก็มาดิสัตว์
<laughs>
ไม่มาสักที
อ๋อก็เลยเปลี่ยนแบบเปลี่ยนดูเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ลองเปลี่ยนดูเรื่อย
แต่แบบแต่แบบนี้ก็ดูแบบถ้าผมมันไม่ออกมานอกหมวกก็แบบเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะลุคเนี้ย
เฟี้ยวอยู่ก็มันยังออกมาอยู่ไง
แต่มันมันแบบมันแลบออกมานิดนึง
อ่าคุณสิริหรือเปล่าครับเนี่ย
ออกมานิดนึงสวัสดีจ้า
นี่มันกลับมา
เฮ้ย คุณโคตรเท่เลยว่ะ
ว่าไงคุณผู้ชาย
คุณชื่อสิริใช่ไหม
ฉันชื่อสิริมีอะไรให้ฉันช่วยไหม
Hello สิริ
ว่าไง
อ่ามีเงินให้ยืมไหม
ต้องเรียกว่าขอดีกว่า
สันทัดในเรื่องเงินสักเท่าไหร่
อย่าอย่ายิ้มอย่ายิ้มเชื่อหนูใช้คำว่าขอ
ฉันก็ช็อตเหมือนกันบอกเขาไปดิ
อืม
ฉันก็ช็อตเหมือนกันไหนคุณมีเงินไหม
เข่าซีใช่ไหม
ขอเถอะนะสักสองพันก็ยังดี
ชื่ออะไรน่ะ
ชูสีชี้ซูฉีครับผม
อะไรนะครับ
ชู
โจ๊กที่หนึ่งครับ
กระเป๋า
ชูสีเชิญยิ้ม
ไม่ใช่ครับผมชูสีชี้ซูฉีครับ
โอ้โหอ่านผิด
เปล่าแล้ว
เรียกผิดนิดเดียว
ชูสี
สามหกเจ็ดครับ
ครับผม
ฉันขออนุญาตเรียกคุณว่าสีได้ไหม
สีอะไร
สรุปว่าคุณจะชูสีอะไรออกมา
นั่นสิ
ชูสีชี้ซูฉีกินซูชิ
โอเคเองเหร
ครับ
อ๋อคุณชอบกินซูชิ
ไม่เป็นไร
เพราะ
ใช่ครับ
ว่าคุณชื่อชูสี
ชี้ซูฉีครับ
ชี้ชูสี
ชี้ซูฉีครับ
ชี้ซูชิชี้ซู
ชี้ชูสี
อ้าว
ชี้ชูฉี
ชี้ซู
ชี้ชูฉี
การการที่เราแบบเรียกชื่อกันไม่ถูกผมว่าเป็นการเสียมารยาทมากเลยนะครับผมขอค่าทำขวัญสองพันได้ไหมครับ
โอ้โหไปเวนั้นได้ไงเนี่ย
เพราะ
ไปเวนั้นได้ไงเนี่ย
แพงใช่ไหมครับผมขอข้าวจานหนึ่งก็ได้ครับ
กระเป๋าอะไร
ขอเป็นเอ่ออาหารที่เอาไปกินข้างนอกได้ครับผมเมื่อวานผมเพิ่ง
กระเป๋า
หนึ่งแปดสองหนึ่งแปดสองครับ
สเต็กสองค่ะ
กระเป๋าอะไรครับ
สามห้าเก้าค่ะ
สองสี่หกครับคุณผู้ชาย
กระเป๋าสามสามห้าครับ
คุณมีชื่อ nickname ไหมแบบว่าเรียกง่ายๆสันทัดปาก
คนที่ให้
เจ็ดร้อยห้าสิบ
คนที่ให้สเต็กสองกระเป๋าไปเลยนะคะ
กระเป๋าสามสามห้าครับ
ใช่ครับสเต็กหนึ่งสองสี่หกครับ
ชื่อสี
เรียกผมว่ารีวายก็ได้ครับ
โอ้โห
โอ้ my god
อะไรนะครับ
รีวายได้ไงเนี่ย
รีวายอัคเคอร์แมนครับ
อ๋อหนึ่งพันห้าสิบครับสองสี่หก
โอ้โห รีวายอัลควาแมนอันนี้
มันหน่วงทำไมไม่
ผู้บ่าวริมแดงไหมรีวาย
เพราะมันหน่วงแน่เลย
โทษนะครับ คุณชื่อสิริจริงๆว่าครับ
สามสามห้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับสามสามห้า
โอ้โหโคตรเท่เลยว่ะ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรฉันก็ขอบคุณคุณเช่นกัน
ขอบคุณครับ
สรุปว่าคุณรีวายวายลี
คุณจะเป็นคนแรกที่ผมอยากได้เบอร์มากเลย ผมไม่เคยขอเบอร์ใครมาก่อนเลย
เบอร์ฉันแปดหนึ่งห้าสี่แปด
อ่าพวกเรามีเอ็มฟู้ด
เลขที่ออก
โอ้โหควักกันอย่างไว
แปดหนึ่งห้าสี่แปดเบอร์แปลกจะไม่รักแต่ว่าถ้าคุณทักมาก่อนฉันจะรับ
เอาว่าเอาโจ๊กกับข้าวผัด
ครับผมแปดร้อยห้าสิบ
ทวนอีกครั้งแปดหนึ่งห้าสี่แปด
ใช่ไหม
กระเป๋าอะไรนะ
เลขหมายที่ฉันทวนหรือไม่
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าครับ
โอเค
ไอ้ครูอวดดี
ไม่ถามเฉย
ตอนนี้ก็ไปอีกรอบนึงครับ
หกสิบเจ็ดค่ะ
คุณชื่อรีวายหรือวายลี
เรียกผมชูศรีดีกว่าครับ
คุณชูศรีสวัสดี
เดี๋ยวนี้ไม่ทักแล้วอะ
ครับคุณ
เอาข้าทักเองไปแล้วเองไม่ได้ฟังไง
ครับผม
ข้าพูด
สวัสดีคุณชูศรี
ไม่ได้ยิน
สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับอาหารมากๆครับ
เชฟได้ยินไหมฮะ
ขอโทษได้ไหม
ใช่ค่ะคุณ
ขอโทษไหมครับเพื่อนนะขอโทษได้
ชูศรี
ไม่ไม่ไม่ต้องเลยเมื่อกี้เองพยายามจะโยนความผิดมาที่ข้าแล้วพอข้าบอกว่าข้าทักแล้วเองก็
เรียกพี่ดิ
ขออนุญาตบันทึกข้อมูลก่อนรอสักครู่
พี่ไปกินเหล้าไม่เคยละเลยเอง
เดี๋ยวพี่จะอยู่กับสิริ
กูถ่ายรูปด้วยว่ะ
โอ้เพื่อนกันไม่ถึงกับตายนะ
เดี๋ยวฉันบันทึกข้อมูลสักครู่
ตรงๆเลยว่าข้าเสียใจข้าเสียใจมาก
สิริ
ๆมากถึงมากที่สุด
แล้วข้าต้องง้อไงเอง
เองต้อง ฟังข้ามา
โอเคงั้นเจอกัน
<laughs>
พี่ชาย
สวัสดีครับคุมะ
อ่ะพี่พี่จะไปอ่ากับคุณสิริไหมคะ หรือว่าไปกินเหล้ากันพวกหนู
ไปกินเหล้าดีกว่าครับ
เพื่อน
อ่าอยู่กับหัวเจ้าระเบิดเอ็งปะกินเหล้าปะ
คุณสิริครับ
จะไปที่ใด
คุณจะไปอ่าผับกับผมไหมครับ
ไปสิกรุณานำทางไปเลยเดี๋ยวฉันตามไปนะ
ตามผมมาเลยครับ เพราะผมก็ตามเขาอีกทีฮะ
ไปไหม
เออไม่หลุดขับได้ไงวะโคตรเก่งเลย
ไม่รู้
คือว่าโคตรเก่ง
ล่ะ
ไปดีกว่า
คุณชูศรีผมเขาสีดำเหรอ
เฮ้ยเอ็งมากอดข้าทำไม
จริงๆอ่าย้อมมานะครับ จริงๆหัวหัวงอกแล้วครับ
เจอกันข้าบอกแล้ว
เดี๋ยวข้าออกตามด้วย
ฮ่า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 กูออกเดี๋ยวกูออกคนแรกเลยไม่ต้องมีใครตามใครทั้งนั้นแหละจบกูมารถคันไหนเนี่ย
อยู่ มีใครซื้อเปล่าไม่อันนั้นของ
เอ็งว่ารถข้าจะยังขับได้อยู่ปะ
เพียวซื้อ
ก็ข้าสนิท
อ้าวบอใส่ขวางฉัน
กับ
เดี๋ยวมันก็มา มันไม่ว่างนี่นะ
โนนะ
เดี๋ยวมัน
คุณจะไปกับฉันไหมรถฉันยังว่าง
ไปครับ
ก็ขายของใน
สักครู่นะครับ
กรุณา
เอ๊ะคุมะไปไหนแล้ว
อยู่อยู่นี่ค่ะ
คุณคุมะครับ
พี่ไปกับพี่ไปกับสิริใช่ไหมคะ
ผมอาจจะไปกับสิรินะครับ เพราะว่าผมเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองครับ
อ่าได้ค่ะได้ค่ะได้
ผมไม่อยากจะไปเข็นรถกับคุณ แต่ว่าถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยวไปด้วยกันนะครับไปเจอกันที่หมายแล้วกันเนาะ
เจอกันค่ะเจอกัน
ครับ
ไม่รู้อะไม่ได้
ขึ้นรถเสร็จสิ้น กรุณาคาดเข็มขัดตามสัญญาณการรัดเข็มขัด ฉันกำลังขับรถตรงไป ตรงไปตามถนนสายหลัก
ปกตินี่คุยกับโทรศัพท์ทุกวันป่ะครับ
ฉันไม่ค่อยคุยสักเท่าไหร่ เพราะฉันก็เหมือนคุยกับตัวฉันเอง
เปลี่ยนใช่ไหมเออคุณสิริร้องเพลงได้ไหมครับ
ฉันร้องได้นิดหน่อย
มีเพลงเก่งไหมครับ แบบชอบร้องเพลงนี้ครับ
มีนะ มีอยู่เพลงหนึ่ง
รบกวนขอฟังสักเพลงได้ไหมครับลงใจอ๋อขอฟังหน่อยครับผม
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวคน เจ็บมาตั้งกี่หนกับคนใจร้าย เจ็บหัวใจจนมาลาย เจ็บจนตายไม่เข้าใจฉันสักที นี่ไงเพลงของฉัน คุณพอเข้าใจหรือยัง
โคตรดีครับ โคตรดี
เข้าถึงอารมณ์สุด
ใจสั่นเลยเนี่ย
ๆ สรุปว่าคุณมีเหล้าเบียร์หรือว่าสิ่งคลายเครียดแล้วหรือยัง
ผมมีอ่ามีพืชสีเขียวครับ
ได้กรุณาเชิญด้านใน เพื่อดูดดูดดูด อ้าวแล้วเพื่อนๆคุณไปไหน
ตะกี้ผมขับมากับเพื่อนครับแล้วก็ เขาดูขับรถไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับก็เลยน่าจะมาถึงช้าหน่อย
อ๋อเขาประมวลผลไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ในเรื่องการขับขี่ทางจราจร บนเส้นทางถนน
โคตรเก่งว่ะ <laughs> วะ
คุณดูเหมือนจะรู้สึกถูกใจอะไรบางอย่าง
ครับผมเอ่อ แต่งชุดอย่างนี้นี่อยู่แก๊งไหนหรือเปล่าครับ
อ๋อฉันอยู่ดูไว้เดอะลีจินน่ะ
อ่า โอ้โหอย่างนี้ร้องเพลงดูไว้ได้ไหมครับ
ฉันจำสโลแกนได้
ครับผม
อยากฟังสโลแกนแก๊งฉันไหม
ได้ครับผม
พร้อมฟังนะ
ครับ
พวกกูอะดูไว้มีแต่ส้นตีนพวกมึงจะเอาไหม ฮ่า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  นั่นไง
เอ่อ
คุณ
กลัวแล้วครับ <laughs> สโลแกนน่ากลัวมาก
มันต้องแบบนี้แหละ feel แก๊ง feel แก๊ง
ร้อย
คุณผู้ชายชื่ออะไร
สมเกียรติครับ
สมเกียรติเป็นพี่น้องกับสมชายไหม
ครับอ๋อญาติห่างๆครับแต่ไม่ไม่ใช่พี่น้องกัน
แล้วแล้วลุงชื่อสมปองไหม
ใช่ครับมีน้องสาวชื่อสมปองเอ้ยน้องชายสิ
อะไรวะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
อ๋อนี่สิริใช่ไหมครับเนี่ย
สวัสดี
ครับสวัสดีครับสิริ
มีตังค์ไหมตอนนี้
มีครับแต่น้อยมากเลยครับ
มีเท่าไหร่อะครับผม
ขอสักนิดหน่อยได้ไหม
ตอนนี้มีสองร้อยเจ็ดสิบเก้าดอลครับ
ในกระเป๋าล่ะ
อืม อ้าวครูม้ามาแล้ว
ดีค่ะพี่
ผมดีใจมากเลยนะครับที่คุณยังไม่ตาย
มึงบอกกูหนึ่งสองหก
เอ้ยหนูไปซ่อมรถมา
อ๋อ
เป็นการ ห่วงใยแบบอ้อมๆ
หนูขับรถดีมากใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนเขากัดฟันพูดนะมาใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้พี่สิริอ่ะ
เออตรงนี้ซื้อเครื่องดื่มตรงไหนครับ
อ๋อตอนนี้ค่ะ
คุณสิริรับอะไรไหมครับ
อ๋อรับเบียร์สักหนึ่งขวด
ขวดเท่าไหร่อะครับ
สี่สิบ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 
ร้อยสี่สิบ
โอ้ไม่แพงเลยนะครับคุณสิริพอจะมีตังค์ไหมครับ
สี่สิบ
<laughs> ไม่แพง
คุณเดี๋ยวฉันเอาตังค์ให้เราสักครู่ถือว่าเป็นค่าทำขวัญค่าต้อนรับกดตังค์ก่อน
กรรมกรคุณครับใจเย็นครับผมล้อเล่นเดี๋ยวผมผมผมซื้อให้ก็ได้ครับ
อ๋อไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพอดีว่าเงินในกระเป๋าฉันก็ร่อยหรอ
อ๋อนั่นแหละครับเดี๋ยวผมช่วยออกให้ดีกว่าครับคุณคุณสิริเคยโมโหใครบ้างไหมฮะ
เคยน่ะฉันเคยเปิดโหมดโมโหน่ะ
แล้วตอนนั้นคุณด่าคนอื่นที่โมโหไปว่าไงครับ
ไอ้ควายแบบว่าแบบคุณเข้าใจไหมอารมณ์คนที่เขากำลังตีกันน่ะเหมือนแบบว่าไอ้แดงมันเป็นนักสู้และไอ้เขียวมันก็เข้ามามันก็แบบว่าตีกันซัดกันอารมณ์มันก็ต้องมาใช่ไหมซีนอารมณ์ตอนจังหวะนั้น
เอ่อครับผมครับผม
เราซื้อเบียร์เถอะซื้อเบียร์ก่อน
เดี๋ยวอารมณ์จะมาด้วยครับ
ใช่กรุณาคลายเครียดก่อนเดี๋ยวอารมณ์มันจะพุ่งปี๊ดปี๊ดเบียร์นี่ดีนะเบียร์นำเข้า
ครับ นำเข้าจากไหนครับ
ว่าไงบ๊อบบี้
นำเข้าจากหลังร้าน
ไม่มีใครอยู่แล้วเหรอ
ไม่มีใครอยู่
แข่งชิบหาย
นั่นน่ะประตูด้านหลังเขายกลังเข้ามาฉันพูดถูกไหมคะคุณชูศรี
ถูกครับผมถูกครับ
บางทีถ้าคุณอยู่กับฉันบ่อยๆคำศัพท์หรือว่าคำพูดของฉันอาจจะรู้สึกไม่ค่อยได้ศัพท์เท่าไหร่นะ
อ๋อถ้าเราสนิทกันมากอาจจะแบบมีคำที่แบบเป็นกันเองมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหรือว่าบางคำมันก็กำกวมนิดหน่อย
อ๋อเคยเรียกแบบเพื่อนหยาบๆอะไรอย่างนี้ไหมครับแบบคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยฮะ
ไม่เคยน่ะส่วนมากเพื่อนๆฉันจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าฉัน
อ๋อ
อายุประสบการณ์น่ะ
อ๋อกันเองดีกว่าครับผมสบายสบายครับจะได้ไม่ต้องเกรงมาก ไหนครับลองด่าผมเลยก็ได้ครับจะได้ละลายพฤติกรรมฮะ
โอ้โหด่าคุณ
โอ้โห
อ่าถ้ายังคืออย่างนี้ผม คิดว่าคุณอาจจะยังไม่โกรธก็ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมจะกระตุ้นความโกรธให้คุณเองนะฮะ
หนูหลบกันเลย <laughs> หนูว่าแล้วหนูหลบกันเลย
มึงก็มาดิสัตว์มึงมาดิมึงมาดิ อ้าวเขาหนีฉันไปแล้วขอโทษคุณผู้ชาย ผู้ชายได้ยินฉันไหม
ได้ยินครับ
ขอ นู่นน่ะคนนู้นน่ะฉันพลาดไปต่อยเขา
อ๋อ
เขาเขาหนีฉันไปแล้วน่ะ เขาบอกว่าเขาผิดอะไร ทำไมผมโดน หมัดบลูทูธ
อะไรคือมันบลูทูธวะ
ดูดปะคะดูด
อันนี้คุณได้ลองทำงานบ้างแล้วหรือยัง
หืม
ดูดอะไรวะ
อ๋อผมทำงานแล้วครับ <coughs> ผมเป็นขอทานนะครับ
ใช่
อ๋อเรียกนี่หันสองนะมีใส่คุณบ้าน
โอ้เหมือนฉันเลยฉันก็ ทำงานเป็นมิตร
อ๋อเป็นมิตรเป็นเพื่อนกันนะฮะ
มึงตื่นเขียวมึงตื่น
เองไงไปไหนต่อวะ
ไม่น่ะ
มึง
มิจฉาชีพ
มึงตื่นเขียวมึงตื่น
เจี๊ยบ
ใช่แล้วฉันก็ชอบ ชอบทำโครงการของรัฐบาลช่วงนี้ด้วย
มึงก็จีบไปสิ
อ่ะโครงการอะไรเหรอครับ
คนละครึ่งน่ะ
ไม่ไม่มี
ได้เงินมาเท่าไหร่ก็แบ่งฉันครึ่งหนึ่งนะ
อ๋อ
ถือว่าฉันขอ ถ้าไม่ให้ฉันก็ปาด
อ๋อหมายถึงว่าขับรถปาด
ปาดคอ
เออน่ากลัวจังเลยครับ อันนี้คือคุณสิริเคยมีแฟนไหมครับแบบว่าคุยกับแฟนอาจจะมีแบบภาษาสองอะไรไหมฮะเสียงสองอะไรเงี้ยฮะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็มีบ้างนะแต่ตอนนี้ฉันไม่มีใคร
แล้วเขาไม่ได้มั้ย
อืม ผมว่าถ้าทุก
ฉัน
เราขอเขาเองดิ
ผมว่าผมมีโทรศัพท์ก็เหมือนมีคุณแล้วแหละเครื่องหนึ่ง
ดีกว่าปะ ไปเที่ยวดี
ไปเที่ยวกัน
ใช่ค่ะ
คือเดี๋ยวหนูไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะพี่ซีดีฝาก
เฮ้ยไปเที่ยวไหนต่อครับ
ฝากดูแลด้วย
อ้าว ไปเที่ยวที่ไหน
ดี พอดีเพื่อนเขามีปัญหาทางใจนิดหน่อยเดี๋ยวหนูไป
อ้าวแล้วแล้วเรา
<laughs>
แล้วเราขออนุญาตเผือกไปด้วยได้ไหม
เจอกันฮะ โอ้โห
รถว่างไหมครับ ผมไปทุกที่ได้เลยฮะ
เออ โอ้โห
ขอขับแบบเผือกแบบห่างๆอ๋อหรือว่าเป็นการส่วนตัว
ปัญหาเออ ปัญหาเพื่อนสิไม่ใช่ของหนูอะสิของถ้าถ้าหนูหนูไม่มีปัญหาแต่ของเพื่อนนะสิ
อ๋
โอเคหนูเจอกันนะ
อืม
อ
คะพี่สิริเจอกันนะคะพี่ชูศรีขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับผม ขอบคุณมากครับผมฝากความคิดถึงถึงคุณพาโบด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะเจอกัน โอ้ยเอาเบอร์เอ้ยเมื่อกี้ดูให้เบอร์ไปแล้วไงคะ
บอกว่า อ๋อไม่เป็นไรครับผมถ้าเขาคิดถึงผมเดี๋ยวเขาก็โทรมาเองฮะ
เอาอีกรอบไหม โอเคค่ะ ได้ค่ะสวัสดีค่ะไปเองปะ
คุณสิริครับรบกวนด้วยนะครับวันนี้
ได้ค่ะ คิดถึงเมื่อไหร่ก็โทรมา ถ้าอยากโทรหาก็แค่ยกสาย
เออ
ใช่ไหม
ผมเออ นอกจากจะเป็นขอทานแล้วผมยังเป็นกาฝากด้วยนะครับเผื่อคุณจะไปไหนผมจะได้ไปด้วย
ได้สิคุณเคยไปตกปลาแล้วหรือยัง
อ่าเคยแล้วครับแล้วก็จมน้ำไปแล้วครับผมกลัวมากเลยฮะ
ไม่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  เขาเขาพูดกันอยู่
โอเคนั้นคุณก็ไม่ถูกโฉลกกับพวก คลองแม่น้ำทะเล
ใช่ครับผมยังว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งครับผมว่าอันตรายมากเลย
คุณกลัวน้ำเหรอ
เอ่อใช่ครับผมพอดีตอนเด็กๆผมทานผลปีศาจเข้าไปครับ
ก็คุยใครคุยกับข้าข้าคุยกับอะไร
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
มึงใครเขาจะยอมกูถามจริง
ปะ
ครับนำเลยครับผม
มึงพูดอย่างกูสวยขนาดนั้น
มันหน่วงนิดหน่อยน่ะเขาเรียกว่าระบบดีเลย์
อ๋อผมนึกว่าคุณสิริกวนตีนนะครับ
เปล่า เอ๊ะ ฉันไม่ค่อยกวนตีนใครสักเท่าไหร่ แต่ส่วนมากจะมีคนมากวนตีนฉันก่อนน่ะ
เอ่อไม่ได้หมายถึงผมใช่ไหมครับ
ใช่
พาม
Everything you know is in your mind.